มาติดตามในเรื่องของนายซ้งปอกันบ้างค่ะ ทางตำรวจค่ะนำนายซ้งปอผู้ต้องหาฆ่าญาติ2ศพทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เกิดเหตุวุ่นวายค่ะเมื่อญาติผู้ตายจ้องทำร้ายขณะทำแผน หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับทหารพรานฝ่ายปกครองและชุดสืบสวนสภ.เวียงแก่น ได้ร่วมกันจับกุมตัวนายซ้งปอแซ่มัว ผู้ต้องหาคดีฆ่า2ศพ คือนางสาวโต้งแซ่ย่างที่เป็นภรรยา และนายชาญชัยย่างวรกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปอ น้องชายของนางสาวโต้ง ซึ่งจากการสอบปากคำค่ะนายซ้งปอรับสารภาพว่าได้ฆ่าภรรยาจริง แต่ว่าปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่านายชาญชัย ในวันนี้ค่ะตำรวจนำกำลังควบคุมตัวนายซ้งปอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังหนึ่งในบ้านร่มฟ้าผาหม่นตำบลปออำเภอเวียงแก่น ซึ่งเป็นบ้านหลังที่พบศพนางสาวโต้ง ท่ามกลางการคุ้มกันของเจ้าหน้าที่ โดยนายซ้งปอค่ะไม่ยอมตอบคำถามจากสื่อมวลชนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพมีญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตไปรอติดตามการทำแผนมากกว่า 30 คน แม้จะป้องกันอย่างเต็มที่ แต่จังหวะที่ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถกลับ ทางญาติของผู้เสียชีวิตหลายคนได้พยายามแหวกวงล้อมของเจ้าหน้าที่ เพื่อเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหา อย่างไรก็ตามไม่ได้มีเหตุรุนแรงใดๆ จากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหากลับสภ.เวียงแก่นทันที
ทางด้านของพลตำรวจตรีมานพเสนากูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายค่ะ ลงพื้นที่ไปร่วมสอบสวนผู้ต้องหา พร้อมกับแถลงผลการติดตามจับกลุ่ม ได้กำชับกับทางสภ.เวียงแก่นถึงแนวทางการสืบสวนสอบสวน เบื้องต้นค่ะแม้ว่านายซ้งปอจะปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ฆ่านายชาญชัย แต่ตำรวจก็ต้องทำการสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆให้รัดกุมและรอบด้าน เพื่อสร้างความกระจ่างในทุกประเด็นค่ะ